ไปดูบ้านวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านเดี่ยวสุดหรูย่านบางนาทำเลทองใกล้กับห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลบางนา อีเกียบางนา เมกะบางนา เดินทางไปยังเส้นสุขุมวิทเอกมัยทองหล่อได้อย่างสะดวกสบายนะครับอยู่ติดกับบริเวณทางด่วน อยู่บางนาตอนต้น ซอยบางนาตราด 37 ผมกำลังอยู่ที่ Bangkok Boulevard กม.5 ครับ โครงการบ้านเดี่ยว luxury ที่ออกแบบในสไตล์ modern tropical นะครับ จะมีความ modern จะมีความสวยหรูอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ
โครงการบางกอก บูเลอวาร์ด บางนา กม. 5 โครงการบ้านหรูตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพบางนาตอนต้น เข้าซอยบางนาตราด 37 มาเพียง 1 กิโลเมตร ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติชั้นนำอย่าง ICS และโรงเรียนนานาชาติลาเฟล ทั้งยังรายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างเมกาบางนา เซ็นทรัลบางนา เดินทางเข้าไปยังโซนสุขุมวิทได้อย่างสะดวกสบาย รูปแบบบ้านของที่นี่มีทั้งหมด 4 แบบ แบบที่ 1 คลาม พื้นที่ใช้สอย 237 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 52 ตารางวา 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบที่ 2 คราว พื้นที่ใช้สอย 299 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 60 ตารางวา 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 3 ที่จอดรถ แบบที่ 3 Captivate พื้นที่ใช้สอย 369 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 69 ตารางวา 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 3 ที่จอดรถ แบบที่ 4 คาริสมา พื้นที่ใช้สอย 441 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 84 ตารางวา 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขก 1 ห้องแม่บ้าน 4 ที่จอดรถ ซึ่งในวันนี้พวกเราทีมงานไปดูบ้านจะพาคุณผู้ชมไปดูรูปแบบคาริสมาซึ่งเป็นรูปแบบที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้ครับ
แล้วเราก็เข้ามาอยู่ที่ภายในโครงการกันนะครับ โดยในโครงการเนี่ยจะเป็นถนน 2 เลนนะครับ ซึ่งพื้นเขาเนี่ยจะปูด้วยพื้นยางมะตอยแบบแอสฟัลต์นะครับ ซึ่งจะมีความยึดเกาะถนนได้มากกว่าพื้นแบบคอนกรีตนะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมชอบมากๆเลยของที่นี่เนี่ย ถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูนะครับ จะไม่มีในส่วนของเสาไฟฟ้าหรือว่าสายไฟมากวนใจเราเลย เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของทัศนียภาพมากๆครับ เสาไฟฟ้าแล้วก็สายไฟต่างๆเนี่ยถูกนำลงดินไปหมดแล้วนะครับทำให้เวลาที่คุณผู้ชมขับรถเข้ามาหรือออกมาเดินเล่นเนี่ยทัศนวิสัยของที่เนี่ยจะต้องบอกว่าน่าอยู่แล้วก็ดูร่มรื่นมากๆเลยครับ
คลับเฮาส์ของที่นี่ตั้งอยู่หน้าโครงการติดกับทางเข้าหมู่บ้าน ออกแบบโดยได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมในเกาะโบลาโบลา จากทะเลแปซิฟิกตอนใต้ ให้ความรู้สึกเหมือนรีสอร์ทในเขตร้อนสไตล์ tropical ภายในคลับเฮาส์จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือความยาว 25 เมตร เพียงพอต่อการว่ายน้ำออกกำลังกายได้จริง ส่วนที่ชั้น 2 จะเป็นห้องออกกำลังกาย เครื่องเล่นครบครัน บรรยากาศสบายๆ ปลอดโปร่งด้วยหน้าต่างกระจกบานใหญ่ ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัย ประตูทางเข้าออกของโครงการนี้จะเป็นแบบรั้วเหล็กไฟฟ้า ควบคุมการเปิดปิดด้วยระบบ smart gate อ่านป้ายทะเบียนรถของลูกบ้านได้อัตโนมัติ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
และเราก็มาอยู่ในบ้านหลังที่ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูกันนะครับ โดยบ้านนี้เนี่ยเป็นรูปแบบคาริสมานะครับ เป็น type ที่ใหญ่ที่สุดในโครงการนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นในบ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของเขาให้ไปหมดเลยนะครับ ทั้งในส่วนของ built-in เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ตกแต่งไว้อย่างสวยมากเลยครับ โดยเรามาดูกันนะครับ ตั้งแต่ในส่วนแรกนะครับ ในส่วนของลานจอดรถหน้าบ้าน ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างกว้างมากเลย สามารถจอดรถได้ถึงประมาณ 6 คันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเหลือๆเลยนะครับสำหรับครอบครัวหนึ่งเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยเป็นในส่วนของสวนนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านเขาได้ทำการปลูกต้นไม้ปูหญ้าไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกันแดดนะครับบริเวณนี้นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะ present เลยคือโครงการนี้นะครับเขามีความใส่ใจนะครับในเรื่องของการใช้งานของผู้อยู่อาศัยนะครับทุกเพศทุกวัย บริเวณนี้จะเป็นบริเวณทางลาดนะครับที่สามารถทำให้ใช้ในส่วนของวีลแชร์ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ซึ่งเมื่อเราเดินมาที่ด้านหน้านี้นะครับ ตัวบ้านเนี่ยจะสามารถเข้าได้ 2 ทางนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นประตูไม้สักนะครับที่ก็จะมีในส่วนของกระจกนะครับที่ทำให้เวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะมองออกมาดูได้ว่าใครมากดกริ่งหรือว่าใครมาหน้าบ้านเราหรือเปล่านะครับผมแล้วก็บริเวณทางด้านนี้ของตัวบ้านเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะครับ สามารถที่จะเปิดม่านได้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะนั่งอยู่ที่บริเวณ living room แล้วก็อยากจะให้บ้านโปร่งโล่งสบาย ก็สามารถที่จะเปิดม่านได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางเข้าบ้านอีกทางนึงเนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณที่เชื่อมกับบริเวณจอดรถนะครับ โดยในส่วนทางเข้านี้นะครับบริเวณลานจอดรถเนี่ยลักษณะของประตูทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ digital door lock นั่นเองนะครับผมก็เป็น digital door lock ที่ทางโครงการเนี่ยเขาให้มาเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหน้าต่างเล็กๆ จะเชื่อมกับในส่วนของห้องครัวในบ้านนะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็ทำให้เวลาที่เราอาจจะคุณแม่บ้านทำกับข้าวอยู่ หรืออะไรอยู่ในครัวเนี่ยสามารถที่จะมองออกมาได้เลยว่ามีใครมาอะไรหน้าบ้านเราหรือเปล่า บริเวณรอบบ้านเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณในบ้านกันดีกว่านะครับว่าบ้านหลังนี้จะสวยอลังการงานสร้างอย่างที่ผมบอกไว้สักแค่ไหนนะครับ เข้าไปดูกันครับ เมื่อเข้ามาในตัวบ้านนะครับผมเดี๋ยวให้กล้องแพนก่อนเลย บริเวณด้านในเนี่ยเจ้าของเขาตกแต่งไว้อย่างอลังการงานสร้างจริงๆครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่า ทุกชิ้นนะครับที่เจ้าของเขานำมาตกแต่งเนี่ยเขามีความใส่ใจมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นหินนะครับแกรนิตแท้นะครับรวมไปถึงอ c เซสซอรี่ต่างๆ ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับโคมไฟ chandelier นะครับทุกชิ้นนะครับสั่งทำเป็นแบบพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อให้มีดีไซน์ที่เข้ากับตัวบ้าน มีความเป็น modern tropical นะครับเข้ากับคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้ของโครงการนี้เป็นอย่างมากเลยเดี๋ยวเราไล่ดูไปทีละห้องกันเลยดีกว่าโอ้ผมต้องบอกเลยว่าเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยห้องเนี่ยกว้างขวางมากๆ โดยห้องแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู นั่นก็คือในส่วนของ living room นะครับ โครงการเนี่ยเขามีการออกแบบนะครับให้ทางด้านซ้ายกับทางด้านหลังเนี่ยเป็นในส่วนของกระจกนะครับ เพื่อที่ว่าทำให้ห้องนี้เนี่ยเมื่อเปิดม่านออกมาแล้วเนี่ยจะดูกว้างมากๆเลย แล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยเจ้าของเขาก็มีการออกแบบไว้นะครับในส่วนของไฟแล้วก็ในส่วนของ chandelier ต่างๆ รวมไปถึงทีวีขนาดยักษ์ตรงนี้เนี่ยเจ้าของเขาให้ไปหมดเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะครับก็เป็นโซฟาที่คัดเลือกมาแล้วอย่างพิถีพิถันนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นส่วนหลักๆ เลยที่เราใช้ชีวิตกันนะครับ นั่งกันดู Netflix ดูหนังอะไรต่างๆ ในบริเวณนี้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็คือในส่วนของรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 ที่นั่งนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะเพิ่มเติมนะครับอีกสัก 1 ที่ 2 ที่ก็ทำได้เช่นเดียวกันเบื้องต้นเนี่ยเจ้าของเขาจัดไว้ให้ 8 ที่นั่งนะครับ พร้อมกับการตกแต่งอย่างเรียบหรูเลยนะครับ ด้านหลังนี้ตรงนี้เจ้าของเขาก็มีการนำขวดไวน์มาวางไว้ให้ดูนะครับ ว่าถ้าหากใครที่เป็นนักสะสม คุณสามารถที่จะนำไวน์นำอะไรต่างๆเนี่ยมาเก็บไว้ในบริเวณนี้ได้สำหรับใครที่ชอบจิบชอบอะไรเนี่ยสามารถที่จะเล่นกับบริเวณนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะครับผมชั้นล่างเนี่ยหลักๆเนี่ยในส่วนของโซนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 4 ห้องนะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็นอีกห้องรับรองหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะเอาไว้นั่งบริเวณนี้ได้เผื่อสำหรับว่าใครที่มีแขกมานะครับคุณสามารถที่จะให้แขกเนี่ยนั่งบริเวณนี้ได้ หรือมีการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาต่างๆ คุณก็สามารถที่จะนั่งบริเวณด้านหน้านี้ได้นะครับหรือว่าเราอาจจะใช้เป็นมุมในการอ่านหนังสือสำหรับเวลาที่เรามีสมาชิกในครอบครัวหลายคนเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่นั่งดูทีวีอยู่ด้านหน้า อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมานั่งพักผ่อนบริเวณนี้นะครับอาจจะเอาโน้ตบุ๊กมาทำงาน หรืออาจจะเอาการบ้านมาทำนะครับสำหรับคุณลูกๆนะครับก็มุมนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่านั่งได้อีกกันหลายคนเลยนะครับซึ่งบริเวณนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบไว้อย่างดี โดยมีปลั๊กไฟนะครับแล้วก็มีในส่วนของเก๊ะต่างๆนะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับด้านบนเนี่ยก็สามารถที่จะวางอุปกรณ์ตกแต่งหรือว่าสิ่งของต่างๆ ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับบริเวณนี้เนี่ยก็สามารถที่จะอาจจะเป็นมุมที่ว่าลูกๆกลับมาอาจจะมานั่งทำการบ้านนั่งทำอะไรตรงนี้ แล้วเราไปดูอีกห้องนึงนะครับของชั้นล่างนี้นะครับผมที่อยู่ด้านข้างติดๆกันเลยนะครับผมนั่นก็คือห้อง bedroom 4นะครับความพิเศษและความน่าสนใจของห้องนี้นะครับผมจะพาไปดูในส่วนของห้องน้ำก่อน ในส่วนของห้องน้ำของห้องนี้เนี่ยเขาจะออกแบบแบบไม่มีสเต็ปกั้นนะครับผมทำให้ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะออกแบบให้เป็นห้องของผู้สูงอายุได้นะครับซึ่งบริเวณด้านในเนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูเนี่ยจะเห็นว่ามีในส่วนของราวจับไว้ให้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของชักโครกเนี่ยก็เป็นในส่วนของระบบอัตโนมัตินั่นเองเป็นแบบดิจิตอลนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยก็เหมาะที่จะเป็นในส่วนของห้องนอนของผู้สูงอายุนะครับเตียงก็จะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตนะครับสำหรับห้องนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับในส่วนของห้องครัวกันเลยดีกว่าครับบริเวณด้านหน้าห้องครัวเนี่ยก็จะมีในส่วนของห้องเก็บของนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเก็บของไว้ในนี้ได้แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งแต่เขาก็มีการออกแบบไว้อย่างดีนะครับผมเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมเข้ามาดูในห้องครัวกันนะครับในส่วนของห้องครัวเนี่ยหน้า top ของโต๊ะเนี่ยจะเป็นในส่วนของหินแกรนิตแท้นะครับออกแบบมาอย่างดีลักษณะของสีเนี่ยเขาจะเลือกเป็นสีดำนะครับเพื่อให้การทำความสะอาดเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายเลอะเทอะยากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นเครื่องดูดควันตรงนี้ก็จะเป็นของฮาเฟเล่นะครับผมตู้เย็นนะครับก็จะใช้เป็นของชาร์ปก็เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่นะครับเป็นแบบ2บานเปิดเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนครับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เจ้าของบ้านเลือกใช้เนี่ยก็เลือกใช้แบบมีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับทางด้านซ้ายมือของผมนะครับก็จะมีหน้าต่างนะครับที่ทางโครงการเนี่ยเขาก็ได้ออกแบบไว้แบบให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่เราสามารถที่จะมองออกไปนะครับว่าเอ๊ะมีใครมาหน้าบ้านหรือเปล่าหรือว่าเวลาที่เราอาจจะเร่งรีบนะครับหรือว่าจัดงานบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดใช้งานตรงนี้เพื่อส่งอาหารไปด้านหน้าได้นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเมดทางด้านหลังกันนะครับผมด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นเปิดโล่งแบบนี้นะครับสามารถที่จะทำเป็นโซนซักล้างได้นะครับบริเวณนี้แล้วก็ห้องนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนที่เขาออกแบบไว้เป็นห้องเมดซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะครับแยกออกมาอีกห้องหนึ่งนะครับให้สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าทางตรงนี้จะเป็นทางเปิดโล่งเพื่อที่ว่าเวลาที่สมมุติว่าทางคุณแม่บ้านเนี่ยได้มีการซื้อของเข้ามาสามารถที่จะเดินตรงเข้ามาบริเวณด้านหลังนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปทะลุในส่วนของห้อง living room นะครับจะได้หลีกเลี่ยงในเรื่องของกลิ่นนะครับไม่พึงประสงค์ก็จะได้เข้ามาทางด้านบริเวณนี้แล้วก็เข้ามาครัวได้เลยนั่นเองบริเวณด้านล่างเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้น 2 กันเลยดีกว่าซึ่งผมต้องบอกเลยว่าชั้น2เนี่ยก็ยิ่งอลังการครับเมื่อเดินขึ้นมาที่ชั้น2นะครับบริเวณแรกเนี่ยที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับก็คือบริเวณ living room ที่อยู่บริเวณชั้น2นะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราอาจจะใช้เป็นในส่วนที่แต่ละคนเนี่ยมานั่งเล่นหรือว่ามานั่งพูดคุยกันนะครับก่อนที่แต่ละคนจะแยกย้ายเข้าไปยังห้องนอนของตัวเองนะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็น chandelier นะครับที่เจ้าของเนี่ยเขาได้สั่งทำแบบพิเศษเลยแล้วก็มีกรอบรูปมีโซฟา มีในส่วนของทีวีขนาดใหญ่นะครับที่ให้เราเนี่ยมานั่งพักผ่อนกันตรงนี้ได้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็ในส่วนของชั้นวางต่างๆก็มีการซ่อนไฟนะครับที่ทำให้บริเวณชั้นตรงนี้เนี่ยดูมีมิติขึ้นมากเลยนะครับผมแล้วก็ห้องนี้ก็มีระเบียงนะครับที่สามารถที่จะ ออกมานะครับชื่นชมบรรยากาศในหมู่บ้านได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับโดยลักษณะของระเบียงในหมู่บ้านนี้เนี่ยจะเป็นระเบียงที่ออกแบบมาในลักษณะที่เป็นทางยาวนะครับ โดยทางด้านนี้เนี่ยก็จะเชื่อมกับบริเวณห้อง bedroom 2นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นระเบียงนะครับในส่วนของ Master Bedroom ซึ่งสามารถที่จะเชื่อมกันได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูในส่วนนี้ก่อนเลย โดยระเบียงในส่วนของด้านหน้า Master Bedroom เนี่ยก็จะยิ่งมีความใหญ่เป็นพิเศษเลย สามารถที่จะนำโต๊ะอเนกประสงค์นะครับ หรือว่านำเก้าอี้อะไรต่างๆ ชิลๆมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ทุกคนน่าจะอยากดู Master Bedroom กันแล้ว เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันเลยครับ เมื่อเราเปิดเข้ามานะครับในห้อง Master Bedroom สิ่งแรกที่ผมเห็นเลยเนี่ยนั่นก็คือห้องนั่งเล่นนะครับที่อยู่ในตัว Master Bedroom นะครับแล้วก็เตียงขนาดใหญ่ที่มีหัวเตียงที่อลังการมากๆเลย เตียงเนี่ยก็จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตนะครับที่มีไฟนะครับบริเวณทางด้านซ้ายขวานะครับแล้วก็บริเวณหัวเตียงเนี่ยก็เป็นสีทองที่มีไฟซ่อนอยู่ไว้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้านี้ก็จะมีโซฟาที่นั่งกันได้อีกประมาณ 4 คนนะครับผมพร้อมกับทีวีขนาดใหญ่แล้วก็แน่นอนครับบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันจะมีความโปร่งโล่งสบายมากๆเลยสำหรับในห้องนี้ และยิ่งโครงการนี้นะครับเขามีการเอาเสาไฟแล้วก็สายไฟต่างๆเนี่ยลงดินไปเรียบร้อยนะครับทำให้การชมวิวต่างๆในโครงการเนี่ยยิ่งเรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็น่ามองมากเลยทีเดียวครับในส่วนของ walk-in closet สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือการ built-in นะครับที่เจ้าของเนี่ยเขารังสรรค์ผลงานไว้อย่างดีเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบนาฬิกาบริเวณนี้เนี่ยสามารถที่จะออกแบบนะครับให้เป็นที่เก็บนาฬิกาเรือนหรูได้อย่างดีเลย แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็น chandelier ขนาดใหญ่นะครับที่สวยมากๆเลย รอบๆนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะเก็บเสื้อผ้านะครับหรือว่าคุณผู้หญิงสามารถที่จะเก็บกระเป๋านะครับได้อย่างครบครันเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเชื่อมกับในส่วนของห้องน้ำนะครับผมเข้ามาดูนะครับเราจะเห็นว่าก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับขนาดใหญ่เลย และในส่วนของอ่างล้างมือเนี่ยก็จะเป็นแบบ his and her นะครับคือมี 2 อันเลยนั่นเองสามารถที่จะใช้งานได้พร้อมกันถึง 2 คนเลยนะครับผมMaster Bedroom เนี่ยก็เรียกได้ว่าครบครันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่ในห้องเนี่ยมีในส่วนของห้องนั่งเล่น แล้วก็มีในส่วนของ walk-in closet ขนาดใหญ่นะครับรวมไปถึงในส่วนของที่เก็บนาฬิกาเนี่ยผมชอบมากๆเลยใครที่เป็นคอนาฬิกาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วว้าวแน่นอน เหตุผลที่ห้องเนี่ยดูกว้างขึ้นไปอีกเนี่ยเพราะว่าในส่วนของเพดานเนี่ยสูงถึง 3.6 เมตรเลย ไม่ใช่ทุกโครงการนะครับที่จะให้เพดานในห้องนอนเนี่ยสูงขนาดนี้ ดังนั้นเนี่ยห้องนอนนี้นะครับเป็นห้องนอนที่น่าอยู่แล้วก็ดูกว้างมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Bedroom 2 กับ Bedroom 3 กันเลยครับเมื่อเราเข้ามาในที่ห้องนอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าห้องนอนนี้เข้ามาแล้วเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าถูกใจคุณผู้ชายมากๆเลยนะครับเพราะว่าลักษณะของห้องนอนเนี่ยห้องนี้เจ้าของเขาได้ออกแบบให้เป็นในโทนสีเข้มนะครับก็จะมีสีดำนะครับสีขาวแล้วก็ในส่วนของสีน้ำเงินเข้มหรือว่าสีกรมเนี่ยผสมผสานกันนะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาก็ได้มีการหยอดไฟเล็กๆน้อยๆในส่วนของหัวเตียงนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์การตกแต่งต่างๆนะครับให้เข้ากับห้องนี้นะครับห้องนี้เนี่ยก็จะมีสไตล์คุณผู้ชมดู จะเห็นนะครับว่าเจ้าของเนี่ยเขาให้ความใส่ใจมากๆ ห้อง Master Bedroom เนี่ย Walk in Closet จะเป็นสไตล์หนึ่งแต่ห้องนี้ก็จะเป็นสไตล์หนึ่งนะครับ เป็นแบบดุๆเข้มๆ ใครที่ชอบสไตล์ดุๆเข้มๆเนี่ยห้องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าออกแบบมาแบบสวยเลย โดยบานประตูเนี่ยเขาได้ออกแบบมาให้เป็นลักษณะของกระจกนะครับที่สามารถเปิดแบบนี้ได้เลย เป็นกระจกแบบสีขุ่นนะครับทำให้พรางสายตานะครับทำให้ห้องเนี่ยไม่ดูรู้สึกรกนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่สวยเลยนะครับสำหรับห้องนี้ แล้วก็มีบริเวณในส่วนของโต๊ะทำงานเล็กๆ ที่สามารถที่จะนั่งนะครับ พร้อมกับมีบริเวณต้นไม้ต่างๆ หรือว่าสามารถที่จะชมวิวด้านข้างได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ในส่วนของ bedroom 2เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เรียกได้ว่ามีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ ไม่ต้องไปใช้ร่วมกันนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ bedroom 3กันเลยดีกว่า มากันที่ห้องนอนสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในวันนี้จะเห็นว่าในห้องนี้เจ้าของเขาได้ออกแบบให้เป็นโทนแบบ clean clean นะครับ การเล่นสีเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าห้องนี้เนี่ยเจ้าของเขาก็ได้เล่นสีขาว สีครีมนะครับ ให้ห้องเนี่ยดูมีความมินิมอลนะครับ ดูมีความอบอุ่นนะครับ เข้ามาแล้วรู้สึกสบายๆมากๆเลย โซนแต่งตัวนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าแต่ละห้องเนี่ยเขาได้ออกแบบไว้หลากสไตล์กันจริง ๆ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่อาจจะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะครับ หรือว่าคนที่ชอบในสไตล์มินิมอลนะครับ ห้องนี้ก็จะดู clean แล้วก็จะดูน่าอยู่มากๆเลย แล้วก็เช่นกันครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆนะครับ หรืออาจจะเป็นโต๊ะที่เราเอาไว้แต่งหน้าก็ได้ โดยสามารถที่จะเปิดรับแสงธรรมชาติบริเวณนี้ได้เช่นกัน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันนะครับ ทุกห้องนะครับสำหรับในส่วนของ bedroom 3นะครับก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ Bangkok Boulevard กม. 5 ก็ต้องบอกเลยว่าทำเลที่นี่เนี่ยเป็นทำเลที่มีศักยภาพมากๆนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลบางนา อีเกียบางนา Index Living Mall นะครับเมกาบางนา หรือว่าชิครีพับบิกนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิได้ไม่ไกลนะครับโดยข้อดีนะครับก็คือทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในบ้านหลังนี้ที่ผมพาเข้าไปดูมาเนี่ยคุณผู้ชมได้ทุกอย่างไปหมดนี้เลยนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเขามีการใช้ interior นะครับระดับมืออาชีพในการออกแบบ พร้อมกับการคัดเลือกนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในตัวบ้านเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามืออาชีพมากๆครับสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อพวกเราทีมงานไปดูบ้านได้ที่รายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับมีน้องๆทีมงานที่จะคอยตอบคุณผู้ชม 24 ชั่วโมงนะครับแล้วคลิปวิดีโอหน้าพวกเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านที่ไหนกันต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ